สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาพบกับเปเป้อีกแล้วนะคะ Pepee ThaiFin Channel สวัสดีทักทายจากฟินแลนด์นะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เปเป้ก็จะมาเสนอตอน เมนูปิ้งย่างนะวันนี้นะ รินลิรินลิ ก็จะมีเนี่ย หมู แล้วก็ เห็ดห่อกับเบคอน แล้วก็ ข้าวโพดมะเขือเทศแล้วก็กิ้งกู อากาศก็ ช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าหน้าร้อนของฟินแลนด์แล้วนะคะ เวลาก็จะต่างกัน 4 ชั่วโมง ที่ไทยกับฟินแลนด์ห่างกัน 4 ชั่วโมง ตอนนี้โคโรนาก็น่ากลัวมากเลยนะคะที่ฟินแลนด์ก็เหมือนกับที่เมืองไทยเลยฟินแลนด์จะมีคนตายตอนนี้นะประมาณ 7 คน แล้วก็มีผู้ที่ว่า รักษาตัวอยู่ก็ประมาณ พันนิดๆมันก็ประมาณเท่าๆกับเมืองไทยนี่แหละ คนฟินนะดูโดยรวมเหมือนกับ เขาก็กลัวเขาก็ระวังตัวนะแต่เขาจะไม่ค่อยมีคนใส่แมสเลยไม่มีใครใส่แมสเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขาไม่กลัวหรือว่าพื้แต่ว่าเขาจะล้างมือนะล้างมือนี่บ่อยมากเลย ส่วนเปเป้นี่ก็จะอยู่แต่บ้าน แล้วก็ไป ซื้อกับข้าวแล้วก็กลับบ้าน แค่นี้พอกลัวมากเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยช่วงนี้ก็เลยคิดเมนูอาหารทุกวันนะ เดี๋ยวเราก็ไปย่างกันเลยนะนั้นนะ ตอนนี้ก็เดินมาที่ระเบียงแล้วนะคะ นี่บรรยากาศข้างนอกตอนนี้ที่ฟินแลนด์ เงียบ ไม่มีหิมะนะ นี่ ที่ย่างแบบไฟฟ้านะกริลนี่ ขนาดจิ๋ว
Ja yksi pekoni.
ย่างกันเลยนะตอนนี้
Ensin vähän näin päin, 2 minuuttia sitten ympäri.
ตอนนี้กำลังย่างอยู่นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวมาดูกัน มาดูกันค่ะตอนนี้ ว้าว น่ากินมากเลยข้าวโพดกับเบคอนแล้วก็ข้างในเป็นเห็ดนะคะ ว้าว แล้วก็ต่อไปก็หมูเนาะ สุดท้ายเพื่อนเลยหมู โอเค หมูนะคะนี่ แต่ว่ารออีกสักแป๊บ ว้าว possu หมูนะตอนนี้ ผ่านไปแล้ว 5 นาที ถึงอันนี้ย่างอีกนิดนึง โอเค